เดี๋ยวเราจะไปรสชาติต่อไปกันเลยค่ะซึกิเนาะ
何これ？
แม่อยากชิมรสองุ่น
うん。
いいよ、同じだからこれ。
いや、違う。
ぶどうといちごの味だけでやってることは一緒だよ、これ。
うん、でもあい知りたいよ。パパお風呂入りたいの。โอเคお風呂入って。パパอยากไปอาบน้ำเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือ แกะพร้อมกันเลย อันนี้คือองุ่นนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นรสองุ่น
อันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่
ねりあめ ใช่ไหม ねりあめ อันนี้ก็ねりあめเป็นลูกอม นี่ค่ะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ อันนี้เป็นองุ่น เดี๋ยวเรามาแกะ
องุ่น
องุ่นกันก่อนนะคะ แล้วในซองของเขานี่ค่ะทุกคนจะมีตะเกียบสั้น มาไว้ให้เราคนๆนะคะ แกะเลย แล้วพอเราเปิดฝามาปุ๊บ ชุบชุบนี่นะคะ นี่เขาจะมีเป็นแผ่นพลาสติกนะ กันแบบกันหกด้วย ปิดไว้อย่างแน่นเลย เราค่อยๆแกะกันนะคะทุกคน ถามว่าตอนนี้จะสามทุ่มแล้วนะคะ แล้วพรุ่งนี้น้องอิงต้องไปโรงเรียนนะคะ น้ำยังไม่อาบกันเลย แต่เราอยากเอาขนมมาฝากทุกคนก่อน
おいおいおい、
一番長くのな、どっち？
汚くなってな。おい、汚くなっちゃうから。
อืม นี่ค่ะ
一番長いのどっ
โดยเตะ
そのままだよ、そのまま。
นี่ค่ะ เรา
さっきと一緒ですよ。
เรามาคนกันเลยนะคะอุชู
こんこん。
で、そこからすくい上げて、くるくるくるって巻いて。
คน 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 คนให้มันหนืดหนืดก่อนนะคะ
もういいじゃねえの。
เราจะมาชิมรสองุ่นกัน อย่าเพิ่งแกะ รอแกะให้พี่เขาดูด้วย เรามาชิมองุ่นก่อน ว้าว ทุกคนดู ทุกคนดูนี่ หนืดมาก ทุกคนดูแบบว่า ต้องหวานมากๆแน่เลย โอ้โห
回すんだよ、そこで。うん、あ、何
วับ
うん
นี่ค่ะ
何が?ひゃくろくじゅうはち？
นั่นหนูยักษ์
カロリーだって。
แคลอรี่ แคลอรี่สูงหรอ เดี๋ยวแม่ดูก่อน ทำไมไม่บอกแม่ก่อน กี่ร้อยหกสิบแปดแคลอรี่ทุกคน แต่ก็ถือว่าไม่มาก ช็อกโกแลตสี่ร้อยกว่าไม่เป็นไร อันนี้เราไหว นี่นะคะ เรามาชิมกันเลย いただきます
下見て。
うん。
立ててる。立ってる。
じゃあ、そう回すんだよ、お前よ。
ม้วนม้วนม้วน
อื
食べ方が変。
ม คำใหญ่ๆแบบว่า อือหือ องุ่น แต่ไม่ได้รสชาติองุ่นเลยทุกคน องุ่นน้อยมากเลย องุ่นจางมากเลยค่ะ แต่ก็อร่อยแบบสำหรับเด็กๆกินสนุกดีนะ อันนี้ไม่หวานมาก เอาตรงๆไม่หวานมาก